ครับเดี๋ยว ตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับปลูกก็ได้ประมาณ อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ ขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการเสียบยอดนะครับ อ่านี่เป็นต้นทุเรียน พันธุ์หมอนทองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอายอดแบบนี้ไปเสียบ กับต้นพื้นเมืองนะครับการดูยอดนะครับ วิธีการก็ดูยอดให้มันมีตา นะครับมีแขนงนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปเสียบ เสียบยอด เขาเรียกว่าเหมือนปากนกแก้วนะครับ อ่าทีนี้ก็จะตัดอย่างนี้นะครับ ตัดตัดได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ยอดที่ผมตัดเมื่อกี้นะครับ อ่าเราผมจะเอายอดแบบนี้ไป จะไปเสียบที่ ต้นพื้นเมืองนะครับพอเราได้ยอดเสร็จที่มันสมบูรณ์นะครับอันนี้เรียกว่ากิ่งข้างนะครับ ก็ตัด ครับ ตัดออกเพื่อไม่ให้มัน คายไอน้ำนะครับในกิ่ง ครับเดี๋ยวจะไป ดูวิธีการเสียบยอด นะครับตรง ตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับปลูกก็ได้ประมาณ หนึ่งปีนะครับอันนี้ก็ผมจะทำการเปลี่ยนยอดนะครับเอายอดพันธุ์หมอนทองมาเปลี่ยนนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับตัดยอดอ่อนออก ครับ อ่าแล้วก็กรีดนะครับอันนี้ผมก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ กรีดให้ถึง ลำต้นก็ อันนี้ก็ระยะห่างก็จะโตกว่า กิ่งที่เราจะมาทาบนะครับอย่าให้โตกว่านิดนึงนะครับอย่าให้เยอะเกินแล้วก็อย่าให้เล็กเกินนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัด ตรงนี้ครับ เฉือนออกนะครับ แล้วก็ให้เอาเปลือกออกนะครับ อายุที่สามารถจะเสียบยอดได้ก็ประมาณปีกว่าๆเนี่ยก็เสียบได้แล้วนะครับเพราะว่า อยู่ที่ความสมบูรณ์ของลำต้นที่เราจะมาเสียบยอดนะครับ ยอดพื้นเมือง นี้ผมจะเสียบสองยอดนะครับเพราะว่ากันไว้เผื่อว่ามันยอดหนึ่งยอดใดไม่ติดนะครับแล้วก็ เราเลือกเอาแต่เวลามันติดแล้วนะครับเอาลอกออกจะได้อันนี้สองยอดนะครับ เวลาเฉือนนะครับจะเฉือนด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเฉือนด้านนี้นะครับอันนี้จะยาวนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะแนบกับลำต้นนะครับ อันนี้เฉือนด้านหลัง แล้วก็เสียบนะครับ อีกยอดหนึ่ง นี่ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบ เสียบยอด นะครับเสียบข้าง คลิปหน้าจะทำแบบ ทาบกิ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็พันด้วยเทปครับพันจากข้างล่างขึ้นข้างบน ใช้เวลาประมาณยี่สิบวันนะครับ แล้วก็คอยมาดูว่า แผลเขาติดหรือยัง ดูที่ยอดครับถ้ายอดเจริญ ก็จะแตก พันขึ้นนะครับประมาณสองรอบ พันเพื่อให้ไม่เกิดการ คายน้ำ พันให้สุดเลยนะครับให้ชิดแล้วก็พันอีกรอบนึง นะครับ แล้วก็คอยสังเกตหลังจากที่เราเสียบได้ประมาณสัก ยี่สิบวันยี่สิบห้าวันก็คอยดูนะครับถ้าถ้าเขาติดอ่า ยอดตาตรงนี้นะครับตรงนี้จะแตก นะครับยอดเล็กๆนะครับตรงนี้ครับ จะแตก จะแตกเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นซึ่ง ผมเสียบไว้ประมาณสิบห้าวันนะครับจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อาจจะดูว่าเขาเสียบสิบห้าวันแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปทางโน้นกันนะครับครับผม นี่จะมาพามาดูต้นที่ผมเสียบไว้ประมาณ สิบห้าวันนะครับลองดูนะครับ อลองดูตรงนี้นะครับอันนี้จะเริ่มติดแล้วนะครับ ถ้ามันไม่มีรอยไหม้รอยดำนะครับเริ่มแตกอย่างเงี้ยถือว่าติดแล้วนะครับดูที่ยอดยอดเขาจะเริ่มแตก ทิ้งไว้อีกสักประมาณสักสิบวันเดี๋ยวผมจะกรีดตรงนี้ออก เพื่อเขาแทงยอดเป็นใบเลี้ยงเล็กๆนะครับกรีดตรงนี้ออกกรีด แต่ส่วนนี้เรายัง รัดอยู่นะครับกรีดตรงนี้ออก นิดเดียวเพื่อให้เขาคายไอน้ำแล้วก็ได้รับแสงแดดอ่อนๆนะครับ ครับ อันนี้พามาดูกิ่งที่เราเสียบยอดนะครับอันนี้ผมเสียบได้ประมาณ ปีกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอันนี้เป็นพันธุ์ หลงลับแลนะครับ อันนี้ดูแผลนะครับที่เราเสียบยอด นะครับ ผมจะพอมันติดปุ๊บผมจะตัดเผื่อให้สูงนิดหนึ่งเผื่อตอมันตายนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยแต่งทีหลังนะครับอันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับผมต้องเอาไม้ดามเพราะว่า ธรรมชาติของหลงลับแลเนี่ย ต้นเขาจะเลื้อยนะครับกิ่งจะอ่อน อยู่ที่ใบนะครับใบจะเป็นจุด นะครับ อันนี้ประมาณ ปีกว่าๆนะครับที่เสียบยอดไว้นะครับ ก็อยู่คอยให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับก็ อีกสักประมาณสามปีสี่ปีก็น่าจะมีลูกนะครับให้ผลผลิตได้นะก็ดูที่การระบบให้น้ำให้ปุ๋ยของเรานะครับ